จากโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับขอเชิญผู้แสดงนะครับเด็กหญิงสุกริยาติโสพลนะครับเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีกำลังใจนะครับแล้วก็ได้มีการพัฒนาศักยภาพต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของทุนการศึกษาที่ทางวัดเทวสังฆารามได้มีการ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และขอเรียนเชิญ ท่านทศพลชัยโกมินทร์อดีตผู้ว่า
พระเถระที่อยู่ในที่นี้ทุกรูป ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะท่านร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ที่มาร่วมในกิจกรรมการตรวจเยี่ยมประเมินผลวัดต้นแบบตามโครงการวัดตั้งแต่เริ่มแรกในการประชุมเตรียมการการทำกิจกรรมจิตอาสาซึ่งก็อยู่ติดกับวัดนะครับ และทั้งส่วนราชการอาสาสมัครและพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม ซึ่งเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้เป็นตัวอย่างครับก็ขอยืนยันในฐานะนายอำเภอว่าทุกภาคส่วนและในที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ยาวนานทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่เกิดจนตายนะครับซึ่งทางวัดและมีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับการประเมินในครั้งนี้ครับผม
ขอเจริญพรท่าน ทศพลชัยโกมินทร์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านสมบูรณ์ท่านวสันต์ภูสิทธิ์กาญจนา นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง แพทย์หญิงสุปนาพิพัฒน์นรเศรษฐ์โรงพยาบาลพหลพลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พันธุเรศสุรยุทธ์ปี และก็ หลวงหลวงสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นศิษย์สัมผัสอยู่แล้วในฐานะเป็นคณะผู้ปกครองมาเยี่ยมมาเยียนก็เห็นความเจริญเติบโตได้มาลงพื้นที่ ที่วัดเทวสังฆาราม <laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า มีงานใหญ่มาดรสมพงษ์สั่งให้มาติดตั้งเครื่องเสียงให้ดีที่สุด